มาแกะกล่องกันนะครับ
อันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายส่ง
ได้ของมา
ร้านค้าออนไลน์นะครับ ที่ซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอามาลง YouTube หรอกแต่เห็นว่าเอออาจจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ
ไว้พากลับแล้วกัน
ก็เลย เออ เอามาลงให้ดูนะครับ ชื่อร้านค้านะครับ ก็อยู่ตรงกล่องเลยเนาะ เอ็น โอ เอ นะครับ สินค้าส่งจากนครศรีธรรมราชนะฮะ ร้านก็แชท ให้ คำแนะนำ ดีนะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะเป็นรุ่น Acer travelmate Spin B สาม นะครับ เป็นรุ่น แรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะครับ กิกะไบต์นะฮะ เพิ่มแรมไม่ได้นะฮะ แต่เพิ่ม เอส ดี card ได้นะครับ
เมาส์ไร้สายนะ
กระเป๋าที่ ร้านแถมมานะครับ สวยมากครับ เป็น รุ่นอะไรอะ จำชื่อไม่ได้นะ
กระเป๋านะครับ
สวยมากแกะมาแล้วครับ ว้าวนึกว่าจะเขาจะให้ของ
เดี๋ยวค่อยมารีวิวเนาะ
Acer ธรรมดา เขาแถมดีนะโอเค อย่างที่บอกนะครับ วิดีโอก็จะเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าเราถ่ายให้ร้านเป็นหลักฐานให้ร้านดูนะ จริงๆไม่ได้กะจะบันทึก ลง YouTube นะ แต่ว่า ถ้าใครอยากดูก็ดูต่อนะครับ
ห่อมาดีมากๆเลย
แต่ว่า ถ้าคิดว่าไม่น่าสนใจอะไรก็ผ่านผ่านกันได้นะครับ
เกินแกะไม่ได้
อันนี้ไม่ว่าเพราะว่าจริงๆ
อนุญาตแกะเอง
จริงๆอ่ะจะถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานเฉยๆว่าเออเครื่อง มันโอเคหรือไม่โอเคอะไรยังไงนะครับ
อันนี้ร้านแกะลงโปรแกรมให้แล้วนะครับ Acer อันนี้ไม่ต้องกรีดนะ เพราะเขากรีดมาแล้ว แกะยังไง สายชาร์จ ไม่แน่ใจว่าเป็นคู่มือหรือเปล่านะ นี่น่าจะเป็นคู่มืออย่างย่อนะครับ Acer travelmate Spin B สาม B Spin B สาม แต่แดง แรมสี่นะครับ รอมหกสิบสี่ เพิ่ม memory ได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
ลองใส่ micro เอส ดี card เอ่อสองร้อยกิกะไบต์นะครับ ใส่ได้นะครับ
สวยมากนะครับวัสดุจะด้านๆ
แล้วก็เครื่องอ่านด้วย
นี่นะครับ ความหนาประมาณนี้ ผมให้ความรู้สึก ผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายพวกแบบ ไอ บี เอ็ม อะไรพวกอย่างเงี้ย แบบ เป็นคอมพิวเตอร์แบบ ย้อนยุคนิดๆ คือเราไม่ชอบบางนะ เราชอบเน้นแบบ มีช่องครบเลยนะฮะ Type C นะครับ เอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ช่องต่างๆนะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะไม่ได้มีความรู้เยอะนะครับ เปิดเครื่องนะฮะ มีปากกาไหมหนอ ไม่มีปากกา เสียดาย ว้าว สวยมาก beautiful นะฮะ ต่อนะครับ เปิดเครื่องนะ คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ เปิดเครื่องเร็วพอสมควร ขอดูข้างหลัง ได้ Windows มาด้วยนะฮะ ผลิต สิบสี่ เดือนเก้า สองพันยี่สิบ นะ ก็เอามาใช้เล่น ดูหนังฟังเพลงเล่นเนี่ย เดี๋ยวค่อยรีวิว ไม่ได้ใส่ ลื่นไหลดีนะครับ แต่ปุ่มคิดว่าปุ่มคงไม่มีไฟ เดี๋ยวก็พับได้ด้วย ทัชสกรีนได้ เดี๋ยวลองใช้ปากกาของ Samsung ดูเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาแบบรู้สเปคคร่าวๆนะ ไม่ได้ใช้อะไร ใช้แค่ดูหนังฟังเพลง ใช้ไม่ได้นะฮะปากกานี้ ต้องใช้มืออย่างเดียว ร้านติดตั้งลายมาให้ด้วยนะ เนี่ยลาย แบตเตอรี่สามสิบหกนะฮะ รวมๆแล้วนะสวยนะ สวยกันในรูป นะครับ สวยกันในรูปเยอะ อันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าจะติดกันรอยยังไง ก็คงซื้อมาติดเองนะ อะไร anti microbial Corning Gorilla Glass ก็กระจกน่าจะแข็งแรงพอสมควร นี่อะไร อันนี้ยังเล่นไม่เป็น กล้องถ่ายรูป นะ ก็คุ้มนะครับ ซื้อมา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดราคา เพราะเราใช้โค้ดนู่นโค้ดนี่โค้ดนั่นนะ นี่มีกล้องด้วย มันคือรุ่น Acer travelmate Spin B สาม นะครับ ก็ซื้อมาเรียนออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้ แต่ว่าไม่เหมาะมาเล่นเกมไม่เหมาะมาตัดต่อนะ ไม่ควรพับพับได้ด้วย เดี๋ยวจะลองพับดู พับได้นะครับ พอพับแล้วก็เป็นเหมือนแท็บเล็ต ถือว่าเจ๋งนะ ส่วนกล้องยังใช้ไม่ค่อยเป็น อ๋อ มีกลับด้านด้วยนะอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวไว้รีวิวเต็มๆ กล้องก็พอได้อยู่ นี่ถือว่าดี ปรับเอา มีกล้องสองตัวนะ กล้องตรงนี้ กล้องตรงนี้ ได้อยู่ได้อยู่ หลักๆคือซื้อมาเพราะว่า ต้องการใช้คีย์บอร์ด คือ Samsung เอส เจ็ด เอฟ อี อ่ะถ้าถ้าไปซื้อคีย์บอร์ดเพิ่ม สี่พันเก้าร้อย ละ ก็เลยคิดว่า แท็บเล็ตมันก็แพงอยู่แล้ว หมื่น หมื่นห้า แล้วยังต้องไปซื้อไอ้นี่ ก็เลย อาจจะใช้รุ่นนี้แทน Samsung แต่เดี๋ยวดูก่อน ก็คงต้องขาย เพราะเราคงไม่เก็บ สามอันสี่อันนะครับ วัสดุโคตรแข็งแรงนะฮะ บอกเลยว่าโคตรแข็งแรง ทนมือ ทนมืออะเอาง่ายๆวัสดุดีมากนะฮะ เดี๋ยวลองต่อเน็ตซิ ต่อ Wi-Fi น่าจะรองรับ Wi-Fi ห้าจี นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อ Wi-Fi เรียบร้อย ก็ตอนนี้เปิดได้นะครับ ยังไม่เห็นข้อผิดปกติอะไร ต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองที่ชาร์จเลยแล้วกัน ข้อสังเกตก็คือคอมพิวเตอร์ยุคนี้ แตกต่างจากคอมพิวเตอร์ยุคเก่าๆคือ หมายถึงแบบประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอะ คือสายชาร์จอะไรมันจะเล็กลง สะดวก ไม่หนาเถอะทะนะฮะ เพราะเคยใช้ของแม่ ที่แม่ส่งมาให้อ่ะ เอช บี อ่ะ ก็ ใหญ่ หนัก อันนี้ก็ถือว่าจอเล็กนะ สิบเอ็ด กว่าๆเพราะอันเก่าอ่ะ สิบห้า นิ้วเต็มหูเต็มตาแต่ว่าไม่มีความชัดเลย ไม่ค่อยชัด น่าจะเป็นที่ชาร์จ ลองเสียบเลยนะ ควรเสียบ อะแดปเตอร์ก่อนนะ แล้วค่อยมาเสียบที่ชาร์จ ขึ้นชาร์จเรียบร้อยแล้วนะฮะ อาจจะมองไม่เห็นเนาะ เรามองเห็นเอง อันนี้คลิปนี้เป็นการเปิดกล่อง เพราะว่าร้านสั่งให้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ เขาอาจจะไม่เอาลง ไม่แน่ใจว่าจะเอาคลิปลง ไอ้นี่หรือเปล่า YouTube หรือเปล่า ดูอะไร ไนกี้ ดอท คอม แล้วกัน ตัวแป้นพิมพ์ดีนะ กดแล้วแบบนิ่มมือ แต่เสียดาย ถ้ามีไฟ น่าจะดีมาก โอเค เข้าได้แล้ว ข้อดีคือ มันสัมผัสหน้าจอได้ แต่ใจอยากให้จอมัน กว้างกว่านี้หน่อย กว้างน้อยไปนิดนึง แต่เอามาดู Netflix ดีนะฮะ ลื่นดีใช้ได้ อาจจะไม่ปื๊ดปาดนะฮะ แต่แบบ ชอบเพราะว่ามันมีคีย์บอร์ดเนี่ยเราพกไปได้ ส่วนใหญ่เราจะใช้แต่โปรแกรม Word นะฮะ พิมพ์อะไรเฉยๆ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอยากจะไปตั้งไหนก็จะตั้งได้ คือปัญหาคือเราไม่อยากจะซื้อคีย์บอร์ดเพิ่ม หมายถึงว่าไม่อยากเสียเงิน คีย์บอร์ดตั้ง สี่พันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย อันนี้เพิ่มอีกแค่ สามพัน อ่ะ ได้คอมพิวเตอร์ทั้งอันละ แล้วไอ้ อย่างที่เรา อย่างเอ่อ เอส เจ็ด เอฟ อี อ่ะ ซื้อมาเราก็ไม่ค่อยได้วาดไว้อะ ไม่ค่อยได้อะไร เราก็ใช้อันเนี้ย ที่ถ่ายอยู่อ่ะ Note ยี่สิบ Ultra เนี่ย Samsung อ่ะ วาดหรือเขียนจดนะฮะ ตอนไปสอบใบขับขี่ก็จด ฟังคำบรรยายเลยก็ใช้อันนั้นจดนะครับ ก็ชาร์จ ไม่น่าจะมีปัญหา เดี๋ยวจะเอา สาย Type C นะ ยู เอส บี Type C ชาร์จดู ว่าได้ไหม นี่นะฮะเดี๋ยวจะเอาเนี่ย อันนี้คลิปแบบไม่ได้เตรียมไม่ได้ตะเตรียมเลยนะฮะจริงๆจะอัดไว้เป็นแบบแกะกล่องอะให้ร้านดู ในกรณีที่สินค้ามันมีปัญหาอะไรเงี้ยเพราะร้านบอกว่า ให้เรา ถ่ายไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะนี่เราถอดสายชาร์จออก ชอบมากสายชาร์จ ไม่ใหญ่ ก็ขอให้ในอนาคตแบบเล็กลงไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวจะลองเราจะลองใช้อันเนี้ยชาร์จดู เสี่ยงไอ้เนี้ยน่าจะได้นะ ถ้าชาร์จได้จะดีมาก นี่นะ ส่วนหนึ่งที่ซื้อเพราะว่ามีนี่ ช่อง Type C ด้วย มันเลิศอ่ะ อุ้ยขึ้นชาร์จด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดู สายเนี่ยของ Anchor นะ ยี่ห้อ Anchor นะครับ ส่วนตัวชาร์จเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ตัวชาร์จเนี่ยของ Eloop นะครับ ตัวนี้ของ Eloop เห็นไหมเห็นไหม โฟกัสไหม ชาร์จนะครับเนี่ย Wi-Fi Wi-Fi ใช้ ห้าจี ได้ ดีใจอ่ะไม่ได้มี โน้ตบุ๊กนานละ ของเก่าก็คือเก็บลืมเลยแล้วก็แบบอืดไงเพราะเราไม่ได้ไปเพิ่ม ไม่ได้ไปเพิ่มแรมเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ แล้วเขาก็โหลดไลน์มาให้ ปิดไปก่อน โหลดไลน์ไว้ให้ด้วยนะเห็นไหม เนี่ยตรงนิ้วโป้งเนี่ยเห็นไหม เราเป็นคนใช้ของเป็นแต่เรา ไม่ได้รู้เรื่องเทคโนโลยีแบบสเปคอะไรมากมายอ่ะคือใช้เป็นอย่างเดียวแต่ก็คือ ใช้ของไม่เสียนะแต่หมายถึงว่า คือไม่ได้เก่งนะครับอืมก็ประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าจบคลิปก่อนเนาะให้ดู ถ้าคอมพิวเตอร์เปิดใช้งานมันจะขึ้นไฟอย่างนี้เลยนะ ผมว่าซื้อได้นะให้เด็กเรียน ออนไลน์ ไม่รู้รุ่นนี้มันรองรับปากกาแล้วป่ะนะ จริงๆตรงนี้มันใส่ปากกา มันจะมีรุ่นที่ใส่ปากกาได้เนี่ยตรงนี้นะฮะ ขอปิดไว้ก่อน มันจะดูถึกๆมันจะไม่ได้ดูสลีกแบบบางเบาอะไร มากมายนะครับ ไม่หนาจนเกินไปนะไม่ได้หนักมาก เอาเป็นว่าจบคลิปกันนะ